โอ้ โอ้อันนี้ตัวนี้เอาก็คือเอาแบบเป็นหักๆมาให้ เอ๊ะเป็นทรงมาอย่างเป็นหักๆอี อัน กิโลละสิบดอลลาร์ผสมมาตั้งหัวหักๆก่อนเออนี่แหละคันเขาสั่งออนไลน์เป็นสิล่ะจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวสิให้เบิ่ง เดี๋ยวสิให้เบิ่งเอาถาดมา อันสร้างอีกเจ้าหนึ่งสร้างอีกเจ้าหนึ่งเพิ่นอัน บ่ได้เอาหัวหักๆให้เลยจ้าเบิ่งดู นี่ นี่แหละคันสร้างของออนไลน์เอาแต่อันหักๆเอาแต่อันขี้ไล่มาให้โลละสิบดอลเออโลละสิบดอลลาร์ได้นี่ ซื้อสั่งมาสี่กิโล เบิ่งดูล่ะนี่ เอาตัวแต่อันหักๆมาให้เห็นว่าก็ได้ โอ้ เบิ่งน่ะหักแล้วก็แตก เบิ่ง พี่น้องสุขุสุคนเบิ่งเบิ่งเบิ่ง นี่แหละการสร้างของออนไลน์เป็นสิล่ะพี่น้องอืมเบิ่งดู เบิ่งดู เบิ่งดู เออ สร้างของไหมอันพวกเจ้าเบิ่งเอาเบิ่งดู เอาแต่หักหักมาให้ เออบ่สร้างอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อืมเอาแต่หักหักมาให้สั่งมาตั้งสี่กิโล อันนี้อีหยังนี่ อีหยังนี่ไม่ได้สั่งเลยนี่ นี่ เป็นย้อมแมวขายบ่สู่ สี่กิโลมันถึงสี่กิโลอยู่บ่สู่นี่ ฮึ มันถึงสี่กิโลอยู่บ่นี่ นี่อันหัวดีเลยมีหัวหนึ่ง มีหัวดีหัวเดียวนอกนั้นหักเมดแล้วอันนี้ มันถึงสี่กิโลอยู่บ่สู่ นี่หักเมดพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอา เบิ่งเอา นี่แต่หัวหักหักหัวดีๆบ่ให้เฮาเด้ นี่ เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย หัวดีๆบ่ให้เฮาจ้อยเอาแต่หัวหักหักมาให้ อืม เอออีหยังเนาะบัดทีนี้ โอ้ มันถึงสี่กิโลอยู่บ่สู่นี่ มีแต่ตาหักหัก นี่ล่ะสู่การสร้างของออนไลน์สู่เบิ่งไว้นี่อืม เบิ่งดู มีแต่หักหักเออเบิ่งดูล่ะ แตกว่าสันอันที่ดีกับว่าเอาให้ อันได้ได้เป็นหัวหัวเดียวนี่แล้วก็แตก นี่ เออย่อมแมวขายได้สู่เบิ่งเนี่ยหัวหักหักเบิ่ง ก็แตก เอออหย่างนี่ เบิ่งดูล่ะ สั่งมาสี่กิโลพี่น้องสุขุสู่คน อืม แล้วก็อีหยังบ่ฮู้นี่ว่าอยากได้ดอกอันนี้เอามาอย่างนี้ <laughs> เอามาอย่างนี่ อันหัวมันนี่เออหัวมันแบบจังสี่ซื้ออยู่ใส่ก็ได้เออ <laughs> ซื้ออยู่ใส่ก็ได้มีทั่วที่มีทั่วออสเตรเลียพี่น้องเอ้ยนี่หัวมันเขียวๆแหล่ๆนี่ <laughs> เออเป็นตะไนเออไปดอกอารมณ์มันดีเบิ่งเนาะเอาต้องหัวแตกๆหัวหักๆมาให้หัวดีๆสูก็บ่เอามาให้กูนะสูเออกูซื้อมาตั้งสิบดอลลาร์บ่ได้นี่กิโลละสิบดอลลาร์เด้บ่แม่นถูกๆโอ้ยบ่แม่นแพงๆได้สูนี่เออ บ่แม่นเอิ้นบ่เออบ่แม่นถูกๆบ่แม่นแพงๆกูก็ว่าผิดว่าถูกกูจะให้เออกูจะให้สูกูเลยว่าเอาผิดไปถูกๆเบิ่ง เออหัวดีๆที่มันเป็นหัวมึงก็บ่ขายมาสู่อืมนี่กูได้หัวดีๆหัวเดียวแล้วก็นั่นแตกเออซื้อไปสี่กิโล สี่กิโล สี่กิโลสิบดอลลาร์มันบ่ราคาส่งอีกลงจ่ายไปหกสิบสองดอลลาร์ทั้งหมดนี่เนี่ยจ่ายไปหกสิบสองดอลลาร์ถ้าจำบ่ผิดนะหกสิบสองดอลลาร์พี่น้องมันได้หัวแตกๆได้หัวหักหักมานี่เห็นบ่อีหยังบ่ฮู้สูนี่ยอมแมวไข่เออนี่บ่นี่เห็นบ่นี่ เห็นบ่ไอ้ บ่สั่งอีกแล้วเจ้านี่สูกูบ่ได้กินกูก็บ่อ่ะกูก็บ่กินกูหาสั่งเจ้าอื่นเอานี่สูแต่ละสูขายของออนไลน์สูจะเอามาให้เขาได้แบบนั้นสินี่อายขายขี้หน้าสูขายของออนไลน์เป็นตายเป็นตายขายขี้หน้าสูเบิ่ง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 นี่นี่นี่ส่งมาหาสแต็กดีแบบจังสินี่ มันบ่ดีมันบ่งามยายส้มนะขายของนะคันบ่ดีบ่งามยายส้มสิบ่ส่งให้คนอื่นเลยย่านเขาว่าเอาเออเสียชื่อเสียงเสียหน้าเสียตาแม่นบ่นี่แตกๆนี่เห็นบ่นี่ เอา สู่ กูละงึดละงอนี่ อันที่เป็นเป็นหัวนี่นะสูคือบ่ส่งมาให้เขาเขาซื้อได้เขาไม่ได้ขอสูกินสูเขาซื้อสูได้เขาไม่ได้ขอสูกินนี่สิบอกให้นี่เห็นบ่นี่แตกๆเห็นบ่นี่นี่ ว่าถึงเขาว่ามันแตกนี่กูก็บ่ว่าหยังงามหรอกอันที่มันหักหักนี่นี่ส่งมาหาสแตกจริงเห็นบ่ เอากูละงึดนี่ เออปานกูเป็นขอทานมาสู่ส่งของมาก็ได้กูเสียเงินซื้อนี่กูซื้อกูไม่ได้ขอสูกินเนี่ยนี่ห้าขวงว่าแล้วกูก็ไปก่อนอืม